รองเท้าหมอนน้ำหมอนน้ำ
น้ำเกลือน้ำเกลือ
เดี๋ยว ต้องอีกคันไง
ชิดไฟก็ได้ชิดไฟ
ชิดบันไดครับ
โอเคถึงแล้วครับเก้า เก้า
ที่กำแพงนะครับที่กำแพงเดินที่กำแพงเอาออกมา
โอเค
ได้ไหมไป
เอาออกมาโอเค
ไป
ได้เป็นนะ
พี่โก๊ก วิดีโอครับ หม้อไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
แบ่งกันนะ ยาถุงนึงยาถุงนึง กี่คนไม่รู้กี่คน
ค่อยครับค่อยเหยียบเลยเหยียบเลย แล้ว โอเคครับ โอเค เอาแบบนี้ใจเย็นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเค
ใส่ชูชีพด้วยค่ะ
เดี๋ยวบ้านให้ลงไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องเหยียบให้
จับมือผมไว้
นี่จับมือผม เหยียบขึ้นมาเบาๆเบาๆเบาๆไม่ต้องกระโดดครับ เบาๆเบา ตัวขึ้นมา ขึ้นมาอยู่หัวหยิบชูชีพให้ ครับหยิบชูชีพให้ใส่เสื้อเรียบร้อยใส่ลุงด้วยชูชีพนี่เอาไปเลยครับแจกไปเลยครับ เอาตัวเล็กตัวนึง ครับปล่อยตึงแจกครับ
ไม่เดี๋ยวเข้าไปทางนี้รถรออยู่รออยู่หน้าบ้านพักด้วย
ใคร รถใคร
ไม่รถที่เขาลาก เดี๋ยวตรงนี้น้ำไม่ท่วมต้องลากขึ้นเรือ
พี่กลับไปอยู่กับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฝั่งเองกดออกขวาไปออกจากเรือ ปล่อยเรือ เข้าฝั่งไปเอง อย่าจับเรือ
ไปพิงทางนู้นก็ได้นะ
อย่ามือ
เอ็มนะครับ บอลบอล บอล บอล
ไปเลยครับเนี่ย